ห้องน้ำครับเครื่อง Bombardier Q400 ครับ พอปิดล็อกเนี่ยไฟตรงนี้จะสว่างขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามี ที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเขาห้ามสูบบุหรี่แล้วมีที่เขี่ยบุหรี่ เนี่ยครับห้ามสูบบุหรี่นะครับ แต่ว่าเขาทำไว้เผื่อว่าเกิดมีคนอุตริบ้าพอที่จะสูบบุหรี่ก็จะได้มีที่เขี่ยนะครับจะได้ไม่เกิดเพลิงไหม้แบบอันตรายกับส่วนอื่น นะแต่เขาห้าม เขี่ยบุหรี่นะครับห้ามสูบบุหรี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนเปิดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำนะฮะ นี่เขามีพวกสบู่เหลวอะไรด้วยนะครับน้ำกดปุ๊บ อันนี้น้ำจะออกมานี่ครับ นะ แล้วก็ ทำธุระเนี่ยตรงนี้จะกด นี่ครับ น้ำก็จะ ไหลลงไปนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็เปิดฝาโถขึ้นมา อย่างนี้นะครับนะฮะ ตรงนี้มีกระดาษอยู่นะครับ มีกระดาษอยู่ตรงนี้แล้วแต่สะดวกนะ ควรจะทำธุระเบาเท่านั้นนะครับไม่ควรทำธุระหนักแต่ก็ แล้วแต่ครับอันนี้มีที่จับนะ แล้วก็ เล็กมากครับบนหัวก็ผมสูง170นะตรงนี้น่าจะประมาณ175เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกดตรงนี้เรียกพนักงานนะครับ นะฮะแล้วตรงนี้เป็นปุ่มแอร์นะฮะ เหมือนกับที่เหนือหัวเราบิดได้นะครับ ให้แอร์ไปทางไหนนะครับเปิดปิดนะฮะ ก็คร่าวๆครับอันนี้ห้องน้ำของอ๋อนี่ตรงนี้ไว้แขวนนะครับแขวนกางเกงหรืออะไรถ้าเราต้องถอดเสื้อถอดกางเกง นะฮะ ก็คร่าวๆครับห้องน้ำของ เครื่อง Bombardier Q400 ครับผม นะถ้ามีสัญญาณรัดเข็มขัดจะเข้าห้องน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับช่อง feelthai ใน YouTube ครับนี่ปลดล็อกจากห้องครับแล้วก็บิดอันนี้เปิดประตูออกครับผม